คนแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน ชีวิตเขาก็เป็นของเขาชีวิตเราก็เป็นของเรา เราจะเลือกเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ดีล่ะ ก็เคยย้ำเสมอว่าต่างคนต่างตายแล้วต่างคนต่างไปตามบุญและกรรม โอกาสเกิดเป็นคนพบกันอีกนั้นแสนยาก ตายเป็นผีเหมือนกันก็ยังไม่มีโอกาสเจอกันเลยก็มี เราน่าจะใช้ชีวิตของเราสะสมบุญใหม่ไว้เพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตภายภาคหน้าจะได้ไม่ลำบากไม่ต้องทุกข์ยากทุกข์กายทุกข์ใจอีกเหมือนปัจจุบัน ให้จิตสบายซะก่อนตาย เราก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้เช่นไปสวรรค์ไปเป็นพรหมหรือว่าเข้านิพพาน มีคนถามว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรตอบแบบง่ายๆเกิดมาเพื่อใช้กรรม สำหรับบางคนที่ทุกข์มากเพราะว่าเขาทำไว้เยอะแล้วก็เกิดมาสร้างบุญเพิ่มสำหรับคนที่ใฝ่ใจในทานศีลภาวนาในธรรมะ ก็